พี่ถ่ายให้
จอยกลัวเลือดไม่ใช่เหรอ
นะ
กลัวเลือดไม่ใช่เหรอ
เลือดนี้ไม่เป็นไรแต่ไม่ชอบเลือดในถุงกลัวเหมือนกันแหละแต่
อ้าวเฮ้ย อ๋อ
คลิปนี้มันแบบต้องแยกคลิปออกมาเลยนะเรื่องเลือดลาบเลือดอย่างเดียวเขียนเรื่องเรื่องลาบเลือดอย่างเดียว
ว่า
ก็คือลาบสุกแล้วมาราด
นี่เป็นลาบเลือดครั้งแรก ในสะดุดตา
ถุย พูดไปกลัวเลย
ไอ้จริงนี่ ไม่เคยถ่ายยังไม่เคยถ่ายเลย
ว่า
เพราะยังไม่เคยสั่งมากินไง ไม่มีใครกินไง ถ่ายเบื้องหลังการทำงานได้ไหมที่ประกอบ
ได้ยิ่งทำให้เว็บดังเร็วขึ้น เอาเลยเอาลงเยอะ
ถุยเลือด นะครับจะเป็นแบบเลือดเออเห็นเลือดไม่ใช่ คนที่กลัวเลือดเห็นเลือดอย่างนี้กลัวไหม
ๆมันก็เป็นอาหารน่ะคิดว่าเต้าหู้ยี้อะไรเงี้ย
ไม่ได้ไปนั่งจ้องมัน